ตอนนี้เสนอตอนสู้สัตว์ประหลาดยักษ์ให้ชนะเลย
อ่าถอยเลยพี่ถอยแล้วครับถอยยาวเลยพี่
บอกดีๆนะ
ยาวยาวยาวมาเลยยาวมาเลย
อ่า
อุ้ยตายอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน
อะไร
ไข่อะไรหรือเปล่าเนี่ยไข่ห่านหรือไข่หงส์ โอ้โห อุ้ย นี่แน่ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะอ่ะ อุ้ยช่วยด้วยไอ้ช่วยด้วยถูกตูดอ้า โดนดูด <laughs> ช่วยด้วยโอ้ยจะหัวแล้ว
อะไรของมันน่ะเฮ้ย เอา
โอ้ยโอ้ย เงอ เงอ โอ้ย
ขุดหาไข่
ผมมีกระตาเลยครับ
ขุดเข้าไป เผื่อจะเจอ
ไข่สีเงินที่ว่าน่ะ มันใหญ่ขนาดไหนพี่
มันใหญ่มากครับ สองเมตรได้นะครับบลมเลยครับ
นี่วิลเล่ไข่อะไรใหญ่กว่าสองเมตรอะฮะโอ้
น้องผู้ช่วยผมถูกมันโดดเกินเข้าไปนะครับผมเห็นกับตาจริงๆนะครับ
เมาป่ะ
ตามคำให้การของผู้รับผิดชอบเนี่ยบอกว่าเพราะน้ำหนักรถดำทำให้พื้นทรายเนี่ยมันทรุดลงไป และผู้ช่วยคุณก็คงจะถูกทรายมันดูด
ไม่จริงนะครับมันเป็นไข่สีเงินดูดทำไม
อ๋อนี่ขุดเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยอะไข่ที่บอกอะ
เห็นไหมมันเป็นอุบัติเหตุเท่านั้นน่ะปล่อยเป็นหน้าที่ผมเองดีกว่านะครับผมเก่งอยู่แล้ว
ไม่เชื่อผม
ได้ฮะ
ไม่เชื่อเหรอ
โอ้ย
เอาไหม
ถ้างั้น ขอตัวก่อนนะฮะ
ดีมาก
เหนื่อยเปล่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เชื่อเรื่องไข่แล้วครับเอาคุณเรา
เออเครื่องเช็คเข้าที่แล้วนะ พวกคุณไม่ต้องหรอก ตอนนี้โฮคุโตะบินอยู่ทางไหนอะฮะ
เมื่อห้านาทีที่แล้วนะคะผ่านจุดสกายพอยต์ศูนย์แปดเก้าค่ะกำลังขับกลับ
ถ้าอย่างนั้นให้โฮคุโตะออกไปเช็คดูกันแล้วกันนะ
ค่ะ ที่นี่ฐานบัญชาการแท็กโฮกุโตะได้ยินแล้วเปลี่ยน
โฮกุโตะพูดครับ มินามิ ปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้วนะ
ปาร์ตี้เหรอ
ก็งานปาร์ตี้รับเราสองคนไงเล่า
จะบ้าหรือไงไม่ได้บินชมวิวนะเข้าใจไหมขณะนี้ผมเครื่องบินกำลังบินอยู่เหนือน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกตามดูซิว่าเป็นใครกันแน่น่ะไปดูให้ดี
เข้าใจแล้วหัวหน้า ผมจะบินไปดูเดี๋ยวนี้เลยครับ
ตำแหน่งก็ไม่ถามจะบินไปดูที่ไหนอ่ะ
เออจริงด้วย
ซุ่มซ่ามจริงๆ
ตำแหน่งสกายพอยต์ศูนย์สี่สองความสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรกำลังเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ดูให้ดีๆนะว่าเป็นเครื่องของประเทศอะไรอ่ะ ลองถ่ายรูปมาด้วยนะ อาจเป็นยานอวกาศของผู้บุกรุกก็ได้ถ้าใช่ก็จัดการมาด้วยจรวดเลย
ครับผม
ได้คนซุ่มซ่ามอะไรแบบนี้มาร่วมงานด้วยเนาะ
คุณเองก็ต้องระวังด้วยนะ
เออ ผมเหรอเออนะเฮ้อ
หัวหน้าคะ ยังไม่พบอะไรจากอุบัติเหตุเมื่อเช้านี้เลยค่ะหัวหน้า
งั้นเหรอ คนขับรถอาจจะตาฝาดไปมั้ง
นี่โฮกุโตะพูดครับ ค้นพบ ยู เอฟ โอ สีเหลืองนะครับ ความยาวประมาณยี่สิบเมตรครับ ไม่ปรากฏสัญชาติฮะ เฮ้ย มันเป็นปีศาจดีๆนี่เองฮะผมจะลงมือโจมตีเลยนะครับ
จัดการเลย
เข้าเป้าแล้วเจ๋งเป้งเลย
ดีมากโฮกุโตะแล้วเจอกันที่งานปาร์ตี้กันแล้วกันนะ
ครับผม
ขณะนี้โลกของเราถูกปองร้ายผู้บุกรุกคนนั้น จะมาเมื่อไรวิธีการใดก็ได้เพราะฉะนั้น มันเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของเราหน่วยแท็ก ที่จะต้องช่วยปกป้องโลกเอาไว้ โดยเฉพาะพวกคุณสองคนเขาร่วมมือร่วมใจกันต่อสู้ให้โลกมนุษย์ของเรา จงเอาความกล้าหาญออกมาเราต้องสู้เพื่อโลกของเรา ทุกคนจำไว้ให้ดีนะ
ผมจะต่อสู้จนสุดความสามารถครับ
ดิฉันก็จะต่อสู้เพื่อรักษาโลกมนุษย์นี้ไว้ค่ะ
หืม
曜日は射撃の訓練、火曜日はアローで飛ぶよ。トゥラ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 ラ、トゥラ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 ラ。水曜日はパンサで出動、木曜日は鳥獣退治。トゥラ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 ラ、
เป็นไงครับ อายุ หา
トゥラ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 ラ。金曜日は隊長が怒鳴り、
มันครับ โย โย
โย
土曜日も
โย
อโย
徹夜の勤務。
อโยเป็นไงนี่หมา
トゥラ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 ラ。
รูปหล่ออยู่แล้วเรา อะไรอะไร
เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เพิ่งมาเหรอเครื่องบินจัมโบ้ชนกับวัตถุที่ไม่ทราบแน่ชัดบริเวณอ่าวฮาเนดะ
คงจะเป็นเครื่องที่ผมทำลายมันไปแล้วนะครับคุณน้า
อะไรนะ
เป็นไปไม่ได้อะ
โอ้โตะ ไหนว่าทำลายมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
แล้วนี่อะไรเล่าฮะ
เฮ้ย แปลกจริงๆเลย
โฮกุโตะ นายอยากมางานปาร์ตี้มากก็เลยรีบจนยิงพลาดไปหรือเปล่าฮะ
ไม่หรอกนะ
เอ้ยบ้าเอ้ยแก
เชื่อผมสิผมจัดการมันแล้วอะ
โอ้โตะ ถ้าเป็นลูกผู้ชายก็ยอมรับออกมาเลยสิ คนสองและคนต้องสูญเสียชีวิตไปแล้วนะ
อย่าเพิ่งโทษโฮกุโตะเลยนะ ตอนนั้นผมเห็นสัญญาณหายไปจากจอเรดาร์อยู่เหมือนกันนะตอนนั้นอะ
เออนะฮะ มันอาจจะเป็นไข่ของสัตว์ประหลาดก็ได้นะครับเนี่ย
ไว้ไข่ไข่สัตว์ประหลาดเหรอ
มันก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะตอนเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทุกคนออกสำรวจได้แล้วแล้วก็ครับผม
เฮ้ย
โฮกุโตะ อยู่ที่นี่มินามิช่วยดูแลด้วยนะ
หัวหน้า ให้ผมไปทุกคนสิครับ
คุณได้ถูกพักงานแล้วไปได้แล้ว
ครับผม
ครับ
หน้า
หัวหน้าก็ยังคิดว่าผม ผมทำพลาดอย่างนั้นเหรอ
ตอนนั้นนะนะหัวหน้ามอบหมายหน้าที่ให้เป็นของโฮกุโตะแล้วหัวหน้าน่ะเชื่อใจเธอมากนะ เพราะว่าหัวหน้าน่ะไว้วางใจในตัวเธอ
โอ้ย
หัวหน้ามันหายไปแล้วครับ
โดนโจมตีแล้วมันก็หายไปแบบนี้ถ้างั้นมันต้องเป็นวัตถุอวกาศแน่ๆเลยแล้วโฮคุโตะก็เลยถูกมันหลอก
หัวหน้าคะดูนั่นค่ะ
อุ้ย เอาล่ะ เสร็จฉันแน่
เดี๋ยวก่อนนะโคโด ถ้าโจมตีตอนนี้แล้วก็ตัวเมืองจะต้องทำลายไปด้วยนะระวังหน่อย
ผมจะจัดการกับมันเองให้ดูสิเฮ้ย
โฮคุโตะ
ให้ไข่ต้มอยู่บนยอดตึก
จะบ้าแล้ว
อย่าไปกินซิ
นี่
อะไรเนี่ย
เริ่มเลย
ทำไมอ่ะ
เข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้นะครับ
เหมือนไข่หงส์เลยนะเนี่ย
มันไข่ต้มหรือไข่เผาล่ะ
เข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้นะครับ
ปืนคอยิง
จับให้หมดเลยครับ
นี่นะ
อุ้ย ไม่สะเทือน
เฮ้ย เฮ้ยบ้าจริงๆเลยนี่
เข้าไม่ได้นะครับ
หยุดก่อนนะ
เฮ้ย ขอผมจัดการนะปล่อยนะเป็นความผิดพลาดของผมเองนะปล่อยผมสิ เฮ้ย
ไม่เอานะ
อย่าทำให้เก่งไปหน่อยเลย คู่ต่อสู้เป็นวัตถุอวกาศนะรู้ไหมฮะ
วัตถุอวกาศเหรอ
ลงมือประกบร่าง คามารอนกับมังกรอวกาศเดี๋ยวนี้ โอ๊ยตายตายแผ่นดินไหว สะเทือนเลือดร้อนโอ๊ย
ฮะ ไข่สีเงินไง
ระวังอันตรายรีบหนีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโฮคุโตะกลับมานี่
กินไอ้นี่สักหน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อโอ้
หัวหน้า
จะเตือนแล้วนี่นะ
โอ้ยเป็นไง โอ้ยตายตายดูนั่นดิ
ขอโทษครับหัวหน้า ที่ผมฝ่าฝืนปฏิบัติการ ในระหว่างพักงานแบบนี้นะครับ
การกระทำอย่างนั้นไม่ใช่ความกล้าหาญหรอกนะ ฉันคิดแล้วว่าแกต้องทำอะไรบ้าๆลงไปและให้อยู่ที่นี่ สิ่งสำคัญคือชีวิตของเธอที่มีอยู่หนึ่งเดียว พ่อแม่ให้ชีวิตมาเราต้องรักษาตัวเองให้ดีสิ จำไว้
หัวหน้าฮะ หัวหน้า
รอเถอะนะ
ครับหัวหน้าครับ
เจ้าลม
วัตถุนั้นต้องเป็นไข่ของสัตว์ประหลาดคาเมเรคิงแน่นอนเลยครับ
อะไรนะ
คือตามหนังสือในภาพของอียิปต์นะครับมีประวัติของไข่สีเงินด้วยนะครับหัวหน้า
สัตว์ประหลาดคาเมริคิงที่โจมตีแอตแลนติสงั้นเหรอ
ใช่ครับแอตแลนติสที่จมหายไปในทะเลชิบุระเมื่อสิบสามศตวรรษก่อนประวัติศาสตร์ครับหัวหน้า
ปริศนานั่นเองเหรอ
ครับ คาเมเรคิงเกิดจากไข่สีเงินนั่นเองครับหัวหน้าจริงๆครับ
อืม
แต่ว่า ทำไมสิ่งมีชีวิตในอดีตกาลมัน
ปริศนาของแอตแลนติสที่จมลงไปในทะเลผู้บุกรุกคงกำลังจะทำให้มันเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งแน่นอนเลยครับผมคิดว่างั้นนะครับ ผมคิดว่าคงจะ เป็นไปได้นะครับหัวหน้าหัวหน้าดูนี่สิครับ
อืม
อะไร ภาพนี้นะครับถ่ายรังสีเอ็กซเรย์ ถ่ายทุกๆหนึ่งนาที ดูสิครับมันเป็นรูปเป็นร่างได้เร็วมากเลยครับ
ไหนอ่านให้ฟัง มันใหญ่เท่าภูเขาและน่ากลัวยิ่งกว่าปีศาจนะโมอมิตาบูนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
งั้นเลย เราต้องรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับหัวหน้างั้นผมจะเอาอาวุธที่เพิ่งค้นพบไปด้วยนะครับหัวหน้า
มีคำว่า
ค่ะ
รายงานไปที่กองบัญชาการที่นิวยอร์กด้วยนะ ให้ระมัดระวังหน่อยนะ
ค่ะ ที่นี่แท็กภาคตะวันออกกองบัญชาการกลางนิวยอร์กได้ยินแล้วเปลี่ยน
โอเคได้ยินแล้วที่รักสบายดีเหรอเจ๊ะโอเค
รายงานการวิจัยของ
ทุกคนครับ นี่คือปืนเลเซอร์ไฟซีโร่นะครับ
เก่าครับ
ที่โตเกียว
เราได้เพิ่มประสิทธิภาพของมันอีกห้าสิบเท่านะครับ มันเหมาะที่จะไปย่างไข่นะครับหัวหน้า
อืมออกปฏิบัติการได้แล้ว
ครับ
ครับหัวหน้าหัวหน้า
โฮโตะ
เออ
เธอมากับฉัน
ครับ
พร้อมแล้วครับ
ลงมือโจมตีได้แล้ว
ยิง
เฮ้ย มันยังมีชีวิตอยู่ครับ คาเมเรคิงเหรอ
เสียงน่าเกลียดมาก ทุกคนโจมตี
ค่ะ
ครับ เสียงได้ด้วย มันไม่ออกออกออกแล้ว
นี่
ข้าว ต้องยิงอีก ยิงลูกระเบิด
ระวังอันตรายนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชคดีมีหมวกกันน็อกโอ้ย
เสียงมันน่ากลัวตัวมันอีก
นี่นะ ดีมากเข้าปากไปเลย นี่นะ
โอ้ยเป็นไหมมัน
โอ้ย
จิกเล่นทำไม
โอ้ยเครื่องบินเราถูกทำลายไปแล้ว โอ้ย เฮ้ยนี่นะ
รถบัสที่บรรทุกเด็กๆเครื่องขัดข้องช่วยด้วยเถอะค่ะนะคะได้โปรดเถอะค่ะ
อืม ได้เลยครับ
ฮะแพนเซอร์ของแท็กมา ฮะเฮ้ย สัตว์ประหลาด สวยจริงๆเลยนะไปดูกันดีกว่าพวกเราไปเลยไปด้วยไปด้วยเอ้ยเดี๋ยวก่อนลูก
ระวังอันตรายนะ
เฮ้ยกลัว ช่วยด้วย ช่วยด้วยกลัว
เฮ้ย ไปสิไปเดี๋ยวฮะ
กลัวจังเลยน่ากลัวช่วยผมด้วยครับ เครื่องติดได้แล้วค่ะ
ดีมาก
รีบหน่อยนะออกไปเลย
รีบหน่อย
เร็วๆเข้าใจเด็กๆขึ้นไปแล้วแหมสนจังเลยอ่ะ
ไปเลย ขึ้นไปเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ในเรื่องพูดนะนำเครื่องแอโร่มาที่นี่เลย
ครับผม
หัวหน้าครับ
มีวิธีการโจมตีอยู่วิธีเดียวคือโจมตีมันที่จุดเดียว
โจมตีที่จุดเดียวเหรอครับ
จุดอ่อนของคาเมราคิงอยู่ที่ลิ้นของมัน ต้องเล็งที่ตรงนั้น
โอ้ยแต่มันอันตรายมากนะครับ
ก็เพราะว่าอันตราย ผมจะจัดการกับมันด้วยตัวผมเอง
โอ้ย
ผมอยากดัง
อุ้ย
ขอให้หัวหน้าอย่าตายโหงนะครับ
ตายผมจะฝังให้
อืม
ริวหัวหน้าของหน่วยปฏิบัติการแท็กกำลังโจมตีที่จุดจุดเดียวของคาเมรอนคิงอย่างเต็มความสามารถเพราะอยากดัง เฮ้ย ซิ่งไปเลย
เลย
นี่รุ่นใหม่นะเนี่ย ควันอื้อเลย
อืมดังแน่งานนี้ เฮ้ย เครื่องขัดข้อง โอ้ย ดัง
เฮ้ยแหวนส่องประกายแล้ว พร้อมนะ อืม เอาไรเดอร์ทัช
ไรเดอร์ทัช
หนึ่งสองสามบิดกายนิดนิดพิชิตสัตว์ประหลาดเปลี่ยนร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเอส ฮึบ อุลตร้าเรนโบว์ หัวหน้า
อืม
โชคดีเดินได้แล้วเหรอครับ
ฉันไม่ได้พิการเนี่ยเดินได้อะ
ดีจริงเลยครับ
เออนี่ โฮกุโตะ
ครับ
คนที่ช่วยฉันน่ะคืออุลตร้าแมนเอสอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหม
ใช่ฮะหัวหน้าถามทำไมล่ะครับ
แต่ว่าตอนนั้น ตอนที่ฉันกำลังสลบไปเนี่ยนะฉันจำได้คล้ายๆคลาวๆว่าดูเหมือนเธอจะมาอุ้มฉันเอาไว้อะนะฉันรู้สึกอย่างนั้นใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกคุณหน้า
อืมมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะ อืมฉันก็ว่าอย่างนั้น
ขอโทษนะฮะขอหายเร็วๆแล้วหัวหน้าไปตัดผมสักบ้างนะครับตอนนี้
ฉันก็อยากจะตัดไวๆเหมือนกันนะทิ่มหน้าทิ่มตา
ครับ
หัวหน้าครับ
หัวหน้าคะ
หัวหน้าครับ
หัวหน้า
เออทางนี้
หัวหน้าคร
หัวหน้า
หัวหน้า
ับ โอ้ย
มามาเยี่ยมเหรอ
โอ้ย เหนื่อยพุงเลยโอ้ยโอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้หัวหน้าครับต้องตัดขาหรือเปล่าครับเนี่ย
นะครับ
อืมไม่เป็นไร
โถ
ไม่มีของเยี่ยมเลยเหรอเนี่ยฮะ
อยู่ครบไหมครับหัวหน้า
หัวหน้าคะนี่ค่ะดอกไม้ค่ะ
กินไม่ได้
เก็บข้างทางมาให้เนี่ยฮะ
ตอนนั้นสั่งพวงหรีด
ยังอยู่ครบนะครับหัวหน้า
ขอบใจ
ไหมครับ
โชคดีจริงๆ
มากนะ
แต่หัวหน้าไม่ตาย
เลยนะครับ
โอ้ย
平和な部落に出現した鳥獣バキシ。謎の少年を追って北斗星司と南優子のピンチ。タックアローが飛ぶ。ウルトラマンエースの必殺技が空を切る。さあ、来週もみんなで見よう。